อันนี้ผู้ใดเป็นคนผสมใหม่
ผมผสมเองครับ
โอ้ครับเจ้าของเพิ่นผสมเองนะครับเด้อครับมื้อนี้ได้ย้ายค่ายเขาสู้คอควายห้อยโนครับ ครับผมมื้อนี้จำนวนเงินราคาห้อยโนซื้อน้ำไออันสามแสนบาทครับตัวนี้
ครับผม
ครับตัวนี้สามแสนบาทเด้อครับเด้อกับความสูงร้อยห้าสิบแปดครับวัดกันคร่าวๆ
ครับ
ผู้ใดสนใจห้อยโนก็ขายคือเก่า
ครับ
ครับแต่ว่ามาวัดใหม่ครับแต่ละคนวัดมันบ่คือกันครับผมกะควายมันราคาแพงก็อยากให้มาเบิ่งตัวจริงครับ
เออ ครับ
ครับ ควายตัวนี้เป็นลูกตัวใดไอ้
เป็นลูกเบิ้มจูเนียร์ครับ
ลูกสาวเจ้าเบิ่มจูเนียร์ครับสายแม่เพิ่นเป็น
แม่นำโชคครับ
เป็นแม่แม่เป็นสายน้ำโชคนะครับเด้อครับ
ครับ ไอ้กบครับ
ไออันซื้อจากคอกผู้ใดครับตอนแรก
เอ่อซื้อมาจากเอ่อยโสครับฟาร์มฟาร์มยโส
ซื้อมาจากยโสครับซื้อมาสองแสนแปด
ครับเต้นหน่อย
บัตรสีขายซื้อแต่น้อยๆบัตรสีขายได้สามแสนครับ
เออกำไรมาได้ลูกตัวหนึ่ง
ได้กำไรอยู่สองหมื่น
เออ
นะครับ
กับลูกตัวหนึ่ง
<laughs> ได้กำไรอยู่สองหมื่นครับ
เออกับลูกตัวแรกมา
ตัวนี้ง่ายค่ายอย่างเป็นทางการครับตั้งแต่มือนี้เป็นต้นไปครับมืออื่นผู้ใดอยากได้ควายไปเอาอยู่คอกควายห้อยหนูนะครับเด้อ
ครับผม
ครับ ควายละสูงร้อยห้าสิบแปดครับราคาถือๆครับผมจ่ายเงินจ่ายคำเรียบร้อยครับอีพอหอบเอามันบ่พ่อห้อยหนูกดมาบ่พ่อห้อยหนูโอนมาให้อีกครับนี่ครับห้อยหนูโอนมาให้อีกครับซื้อจริงขายจริงนะครับเด้อผู้ใดอยากซื้ออยากขายงัวควายแลกเปลี่ยนงัวควายครับให้คิดฮอดคิดถึงห้อยหนูแต่เพียงผู้เดียวครับไปซื้อทั่วประเทศไทยหรือว่าทั่วโลกครับบ่แม่นว่าซื้อทั่วโลกบ่แม่นนั่นเด้ก็คือว่าอยู่ต่างประเทศก็โทรมาขายห้อยหนูได้คือเก่าครับสำหรับมื้อนี้ขอบคุณนะครับเด้อที่ไออันที่มาโทรมาบอกห้อยหนูไปซื้อควายให้ครับสำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับ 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 สวัสดีครับ กองดินเท่าใดอยู่น่ะ
โตก็เลี้ยวหน้าไป
กองดินใหญ่น่ะ
โตก็เลี้ยวหน้า
บ่บ่เป็นตาอันบ่เป็นตาลมเท่าล่ะเนาะ
อืมบ่บ่ล้มดอกพื้นดินหมู่นี่เฮาบ่ได้ถมใหม่มันแข็งอยู่แล้ว
เลี้ยวหน้าไป
เดี๋ยวอ้อนี่ออกย่างไปโลด
โอ้คือเจ้าควายเป็นไงล่ะเนี่ยควายกันเลี้ยงใส่แต่ถดมอย่างเดียวเนาะดมแต่นมเนาะปากคามึง
บ่เป็นได
แน่นอน
ครับ
อยู่อยู่สนามเสร็จคุย
มื้อนี้นะครับเจ้าตัวที่สองครับตัวที่สองให้หนูมาปิดครับ มาซื้อควายก็บ่ได้มักมาได้ดอกควายมักเจ้าของควาย เนี่ยก็เลยซื้อเจ้าของควายเจ้าของควายผู้งามหนีบ่ครับ
ก็จะซื้อก็ได้สิ
หนีบ่น้องก็เป็นหมอลำนี่นี่นี่ครับลูกสาวไอ้วิรยุทธ์ครับกับเอื้อยเอาเหรอ
อยู่บน
อยู่บน
เออนั่นแหละเอื้อยอยู่บนครับเบิ่งดูครับ ควายก็งามคนก็งาม ล่ำก็มวนครับมื้อนี้เดินทางมาพนมไพรครับมาปิดไปตัวที่สองครับผม ผู้ใดอยากได้ไปเฮ็ดพอพันธุ์นะครับเด้ออย่าลืมเลยครับเด้อแต่แม่พันธุ์ก็มีครับแม่พันธุ์แม่พันธุ์แม่พันธุ์อันนี้พอพันธุ์ครับอยากได้พอพันธุ์ก็เอาเลือกเอาครับอยากได้แม่พันธุ์ก็ได้ครับผมเอาราคาค่อยคุยกับไอ้วิรยุทธ์เด้อแต่ว่าพอพันธุ์มันจบแล้ว
เลี้ยวหน้าไปทางกล้องนะเลี้ยวหน้าไปทางกล้องนี่
เหลือแต่แม่พันธุ์ครับผม เอาหยิบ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 เนี่ยแม่พันธุ์แม่พันธุ์แม่พันธุ์หยิบไหนแล้ว
ยกโป้นี่ไหม
แม่พัดปวดเชว
เออแม่พันธุ์โอ้ยอ่างไงครับขนาดเว้ยบันท้ายดีครับเป็นแต่ให้ลูกดีแล้วครับสายเพชรอุดรนี่นี่แม่พันธุ์ก็ได้
เออ เออ เออ
ครับผม
เนี่ยดังดีนะ
เออเนี่ยหนังดีสายเพชรอุดร
ไอ้แล้วเดินหน้าไปทางตัวจังถอยก้นเขา
โอ้
เล่าต้นทาง ไอ้พ่อผู้มันแคบแต่แล้ว แต่ว่า
อย่างเดียวรุ่นนี้
รุ่นนี้เอาไปเลี้ยง ไปลูกหลาไปเปลี่ยนเจ้าเปลี่ยนจอมเด้อบัดนี้ไปคำไปคุ้นให้เพิ่นบาน แม่ดอลล่าร์กับพี่บิ๊กบอย
จับจับฟังคุณไอ้จับเข้าฟังคุณ
โอ้ยฝนตกเสร็จแล้วฝนตกติดลมเลย มาลุ้นกันว่าจะขึ้นได้แบบง่ายๆไหม รถติดลมนะคะรถติดลมเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกเล่นกันมาสองสามมื้อ ฝน ตกมาสองสามวันแล้ว มาลุ้นกันว่าจะขึ้นสิขึ้นง่ายหรือขึ้นยาก พี่ขึ้นไปอยู่ตรงโน้นก่อนค่ะ เออ ทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นง่ายๆเด้อไปเกี่ยวกันเลยสาธุ สาธุสาธุ เด้อเจ้าที่เจ้า เออ ไปเดินทางปลอดภัยเด้อล่ะเด้อไปคำไปคุ้นให้เพิ่นบานนี่ คำคุ้นนุ้นขึ้นโศกโศกมันมัน